ดูบรรยากาศตอนกลางวันนะครับ เมื่อเช้าถ่ายไปแล้วตอนเช้ามืด มีหมอกลงเลยครับ ตอนกลางวันแดดเปรี้ยงนะครับ นี่มีชาวบ้านตัดข่า ทำข่าขายกันนะครับ นะครับบรรยากาศ กลางวัน เมฆสวยแดดเปรี้ยงเลยนะครับ ลำไยกำลังลูกใหญ่ๆนะ ครับ บริเวณในสวนหลังบ้านนะครับบริเวณ ครับลำไยกำลัง ออกลูกกันเยอะเลยนะครับ นี่ ครับถ่ายใกล้ๆนะฮะ ได้กินนะครับปีนี้ นี่ครับพวงเบ้อเร่อเลยนะ พวงนี้ก็กินไม่หมดแล้วครับคนเดียวเนี่ย ครับ บรรยากาศรอบบ้านนะครับ มีปลูกลำไยกันทุกบ้านนะ ปลูกลำไยกันทุกบ้าน ครับติดทุกต้นนะลำไยติดทุกต้นนะครับดูครับ นี่ นะครับ เต็มเลยฮะขนาดไม่ได้ใส่สารอะไรนะ ต้องดูต่อไปนะอนาคตข้างหน้า เดือนกันยานะครับเดือนกันยาถึงจะเก็บได้นะครับ ช่วยกรุณามาช่วยกินด้วยนะครับ ผมไม่ขายนะครับแจก ใครมาเที่ยวบนดอยก็มานะครับกินลำไยฟรีกันนะ นี่ครับเต็มนะฮะ จะมีทุกต้นนะครับ ครับ บรรยากาศแดดเปรี้ยงเลยครับแดด บ้านครับบ้านที่อาศัยอยู่นะครับนี่ นะฮะ นี่เป็นโรงจอดรถ คู่ชีพนะครับสกูตเตอร์คู่ชีพนะครับยามาฮ่า155นะครับเที่ยวทั่วไทยนะครับ ยามาฮ่า155 N Max ดูครับติดต้นนะลำไย แล้วก็อย่าลืมนะมากินกันที่สวนสบปังนะครับดอย สบปังกันนะครับ ครับบรรยากาศสวยๆยามบ่าย